กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงสุพิชญาตรีสมุทร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์ เป็นตัวแทนจากจังหวัดปทุมธานี วันนี้หนูจะมาเล่าความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของหนูค่ะ ขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ ถิ่นบัวหลวง เมืองรวงข้าว เชื้อชาวมอญ นครธรรมะ พระตำหนักรวมใจ สดใสเจ้าพระยา ก้าวหน้าอุตสาหกรรม นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดปทุมธานี จังหวัดที่หนูอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งกว่าจะมาเป็นจังหวัดปทุมธานี ที่มีความเป็นปึกแผ่น และรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ได้นั้น ต่างมีประวัติที่ยาวนานไม่น้อยกว่า 300 ปี นับตั้งแต่รัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้มีการกวาดต้อนชาวมอญจากเมืองมอตมะ อพยพหนีศึกจากพม่า มาที่บ้านสามโคก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้เปลี่ยนชื่อจากบ้านสามโคกเป็นเมืองประทุมธานี หลังจากนั้นในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้มีการใช้คำว่าจังหวัด แทนคำว่าเมือง และเปลี่ยนชื่อเป็นจังหวัดปทุมธานี มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ สำหรับจังหวัดปทุมธานีนั้น แบ่งการปกครองออกเป็น 7 อำเภอด้วยกัน โดยสำหรับตัวหนูอาศัยอยู่ที่อำเภอธัญบุรี ซึ่งในสมัยก่อนนั้น เป็นจังหวัดหนึ่ง แต่ถูกยุบรวมให้เข้ากับจังหวัดปทุมธานีค่ะ คนในอำเภอธัญบุรีนั้น มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอด โดยสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ถือเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดปทุมธานีนั้น ก็มีอยู่มากมายหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกัน เช่น ผ้าขาวม้า เครื่องปั้นดินเผา แคบหมูไร้มัน ซึ่งสินค้าต่างๆเหล่านี้สามารถหาซื้อได้ภายในจังหวัดปทุมธานีค่ะ สำหรับวิถีชีวิตของคนปทุมธานีในสมัยก่อนนั้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการเดินทาง การคมนาคม การติดต่อค้าขาย ทุกอย่างจะใช้คลองเป็นเส้นทางสายหลัก ซึ่งคลองที่สำคัญในส่วนปทุมธานีก็คือ คลองรังสิตประยุรศักดิ์ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อรองรับการขยายตัวการส่งออกข้าวที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันนี้ค่ะ และอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญของคลองแห่งนี้ก็คือ เป็นสถานที่ประกอบประเพณีตักบาตรพระร้อยทางน้ำ ซึ่งประเพณีนี้ถือเป็นเอกลักษณ์สำคัญของจังหวัดปทุมธานีค่ะ จังหวัดปทุมธานีนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ มีอาหารที่เลื่องชื่อก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับ ซึ่งสันนิษฐานว่าถูกนำมาเผยแพร่โดยชาวจีนที่ชื่อว่านายโกฮับ ซึ่งได้ขายก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นคนแรกในคลองรังสิตประยุรศักดิ์แห่งนี้ค่ะ นอกจากประเพณีวัฒนธรรม อาหารที่เลื่องชื่อของจังหวัดปทุมธานีแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้สำคัญต่างๆ ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานีนั้น ก็มีอยู่มากมายหลายแห่ง เช่น หออัครศิลปิน พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดปทุมธานี พิพิธภัณฑ์บัวของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ซึ่งพิพิธภัณฑ์บัวนี้ บัวถือเป็นดอกไม้สำคัญของจังหวัดปทุมธานีนั่นเองค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆ เหล่านี้ เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่จังหวัดปทุมธานีอย่างไม่ขาดสายค่ะ ทั้งหมดที่หนูกล่าวมานี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวปทุมธานีทุกๆคน ซึ่งแม้ว่าในสมัยนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามกาลเวลา แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือ ความรัก ความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของชาวปทุมธานี และบรรพบุรุษของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ